ตอนที่ หกสิบเอ็ด ดวงจิตดับสูญ ดวงจิตของอวีจือถงถูกขังอยู่ในมุมแคบๆเหมือนแมลงวันถูกเด็ดปีกที่วิ่งชนไปทั่วทุกครั้งที่เขาคิดจะบินไปข้างนอกก็จะถูกของเหลวสีดำบังคับให้กลับมาเมื่อถึงครึ่งทางจากนั้นด้านหลังจะปรากฏแสงเย็นเยือกคอยตามเอาชีวิตตัดเอากลุ่มแสงออกไปตลอดเวลาทำให้ดวงแสงของลูกแก้วสีเขียวอ่อนแรงลงทุกขณะ ในใจเขารู้สึกหมดหวังการไล่ล่าจากกระบี่ของอีกฝ่ายแม้ว่าจะทำให้จิตของเขาอ่อนแอลงไม่น้อยแต่เขากลับไม่ได้สนใจแต่สิ่งที่เขาเป็นกังวลคือของเหลวสีดำที่กัดกินเข้ามาเรื่อยๆนั่นต่างหาก ตั้งแต่ที่เขาถูกของเหลวนั่นเข้าเขาก็รู้สึกว่าดวงจิตเริ่มไร้กำลัง และยังถูกบั่นทอนพลังยุทธที่เหลืออยู่ที่ร้ายแรงกว่านั้นคือมันสกัดกั้นการใช้พลังของอวีจือถงทำให้ใช้วิชาไม่ได้ผลอยู่หลายครั้งราวกับถูกขังเอาไว้ เหตุใดเจ้าต้องการสังหารข้ากันแน่ เหตุใด เมื่อเผชิญหน้ากับการลงมืออันเย็นชาของหานลี่เสียงแหบแห้งของอวีจือถงก็ดังออกมาจากแสงอย่างต่อเนื่องน้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่พอใจทว่าหานลี่กลับไม่โต้แย้งและสะบัดกระบี่ในมือเร็วขึ้นแทนคำตอบ หลังจากนั้นไม่นานน้ำเสียงของอวีจือถงก็ค่อยๆเบาลงและเบาลงเรื่อยๆจนในที่สุดเหลือแค่เพียงเสียงครวญครางเบาๆจากนั้นก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใด หานลี่ไม่ได้หยุดลงมือในทันทีแต่ยังคงตัดดวงจิตอ่อนแอขนาดเท่าแสงเทียนที่กองอยู่บนพื้นอีกสิบกว่าครั้งเมื่อดูท่าว่าไม่สามารถทำลายแสงสีเขียวที่เหลืออยู่ได้อีกเขาถึงได้เก็บกระบี่กลับไปไว้บนเข็มขัดตามเดิม เวลานี้หานลี่ถึงเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชาว่า ข้าไม่เคยคิดจะร่วมมือกับคนที่นำผู้บังเกิดเกล้ามาสาบานยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ให้ข้าเจริญรอยตามท่านหมอม่อโดยเชื่อคำสัญญาของคนต่ำช้าเช่นเจ้า หานลี่ใช้สายตาเย็นชามองไปยังแสงจิตสุดท้ายของอวีจือถงและหันหลังกลับอย่างไม่ลังเลเขาเดินมาถึงหน้าประตูถ้ำและผลักประตูที่หนาและหนักออก เมื่อประตูหินเปิดออกแสงอาทิตย์สว่างจ้าจากด้านนอกส่องเข้ามามันส่องไปถึงจิตที่เหลืออยู่ทันใดนั้นก็ตามมาด้วยเสียงฟูแสงสีเขียวอ่อนแรงมอดดับลงกลายเป็นควันสีเขียวลอยหายไปในอากาศ นั่นหมายความว่าร่องรอยสุดท้ายที่อวีจือถงเหลือไว้ในโลกมนุษย์ถูกหานลี่ทำลายไปจนหมดสิ้นและจะไม่มีใครค้นหาคนผู้นี้อีก หานลี่รู้เรื่องที่ดวงจิตแพ้แสงสว่างเพราะการกระทำของท่านหมอมอเมื่อเข้าห้องก็ดับไฟลงหลายดวงเตือนสติเขาไว้ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ยอมรามือจากความยุ่งยากสุดท้ายที่ทำให้หานลี่ออกสั่นขวัญแขวนและกำจัดได้อย่างยากเย็นนี้ แต่ว่าที่หานลี่กำจัดจิตของอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายนั่นเพราะกระบอกยาสัตพิษที่เขาได้เตรียมไว้ก่อนหน้า กระบอกยาพิษนี้ปรุงขึ้นจากยาเบญจพิษที่ถูกท่านหมอม่อยึดไปครั้งก่อนโดยใส่ดอกเห็ดดินเพิ่มเข้าไปยาพิษชนิดนี้ไม่เพียงแต่ออกฤทธิ์รุนแรงต่อคนธรรมดาแต่ยังเป็นตัวขัดขวางจิตของผู้ฝึกฝนด้วยด้วยเหตุนี้จึงทำให้อวีจือถงไม่สามารถใช้พลังยุทธได้จนทำให้จิตถูกทำลายอย่างง่ายดาย และที่หานลี่ใช้ยาสัตตพิษศาสตร์ไปยังดวงจิตของอีกฝ่ายก็เพราะผลจากเรื่องเล่าในตำนานต่างๆเหล่านั้นภูตผีปีศาจดูเหมือนว่าจะกลัวเลือดไก่เลือดสุนัขทมิฬหานลี่ฉุกคิดขึ้นอย่างฉับไวจึงปฏิบัติต่อจิตของอวีจือถงราวกับเป็นปีศาจ เรื่องบังเอิญที่ประจวบเหมาะเช่นนี้ไม่รู้ว่าอวีจือถงในปอโลกรู้เข้าจะโกรธจนสำลักโลหิตตายอีกครั้งหรือไม่ แน่นอนว่าหานลี่ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องบังเอิญทั้งหมดเขารู้เพียงว่าถึงแม้ยาพิษจะไม่เป็นผลแต่หลังจากที่เขาเปิดประตูถ้ำจิตของอีกฝ่ายก็จะถูกทำลายอย่างไม่ต้องสงสัย ใต้การวางแผนที่รอบคอบเช่นนี้เขาลงมืออย่างเหี้ยมโหดและไร้ความปราณีแค่กับอวีจือถง ในที่สุดตอนนี้เขาก็หลุดพ้นเสียทีไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่โดยถูกคนเอามีดมาจ่อไว้ที่คอและต้องเตรียมตัวตายอยู่ตลอดเวลาอีกต่อไป หานลี่ที่ค่อยๆเดินกลับไปกลางถ้ำเขายืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆชั่วครู่และทันใดนั้นเขาก็กระโดดโลดเต้นสูงจากพื้นสามนิ้วปากก็ร้องตะโกนขึ้นเสียงดังปลดปล่อยความดีใจที่มีออกมาสุดชีวิตเวลานี้เขาถึงได้กลับไปเป็นตัวเองเต็มที่คนที่มีนิสัยของเด็กผู้ชายที่อายุเพียงสิบหกปี ในที่สุดข้าก็เป็นอิสระ ในที่สุดข้าก็เป็นอิสระ ข้า หยุดชะงักเล็กน้อยเสียงของหานลี่เหมือนถูกดาบตัดออกเสียอย่างนั้นจู่ๆก็หยุดโห่ร้อง เงาของคนร่างใหญ่ที่เดินไปมาอยู่ไม่ไกลจากประตูที่สะท้อนเข้าสู่ม่านตาของเขาก็คือชายร่างใหญ่นามว่าทาสเหล็กคนนั้น จู่ๆท่าทางของหานลี่เปลี่ยนเป็นไม่น่ามองทันทีที่เห็นเงานั้นเขาเหมือนจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดบนหัวไหล่คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่ลืมนึกถึงการมีอยู่ของคนคนนี้อีกครั้งลืมที่จะถามความเป็นมาและจุดอ่อนของชายร่างใหญ่จากดวงจิตของอวีจือถง ทว่าสิ่งที่ทำให้หานลี่สงบนิ่งคือชายร่างใหญ่นั้นดูเหมือนไม่สนใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในถ้ำเลยสักนิดทำเพียงเดินไปมาอยู่นอกถ้ำตามคำสั่งก่อนที่ท่านหมอม่อจะตายอย่างเคร่งครัดไม่มองมายังประตูถ้ำที่เปิดอยู่แม้แต่แวบเดียว หานลี่ขมวดคิ้วในใจรู้สึกว่าเรื่องนี้จัดการได้ยากเห็นได้ชัดว่าชายร่างใหญ่นี้ค่อนข้างโง่เขลารู้เพียงแต่รับคำสั่ง แต่สำหรับหานลี่แล้วคนประเภทนี้รับมือได้ยากที่สุดเพราะไม่สามารถใช้คำพูดเกลี้ยกล่อมให้อีกฝ่ายไม่ให้ก้าวก่ายหรือจับมือสมานฉันท์ได้หากต้องต่อสู้หานลี่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายสิ่งเดียวที่จะพอทำร้ายชายร่างใหญ่นี้ได้ก็คือยาพิษที่ว่างเปล่ากระบอกนั้น หานลี่เดินวนไปมาในถ้ำอยู่หลายรอบคิดหาวิธีเอาชนะอีกฝ่ายสุดกำลังแต่ในตอนนี้สมองของเขาสับสนจนคิดอะไรไม่ออก และแล้วสายตาของหานลี่ก็หันไปเห็นร่างไร้วิญญาณของท่านหมอมอ เขาฉุกคิดขึ้นมาได้ทันที บางทีอาจจะหาวิธีเอาชนะชายร่างใหญ่จากร่างนั้นก็เป็นได้ หานลี่อดที่จะคิดไม่ได้ เขาหันกลับไปมองด้านนอกถ้ำชายร่างใหญ่ยังคนเดินวนอยู่อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยไม่มีทีท่าว่าจะเข้าใกล้ที่นี่ เห็นเช่นนั้นหานลี่จึงวางใจและเดินตรงไปยังร่างของท่านหมอม่อที่ห่างไปไม่กี่ก้าว จากนั้นก็ยื่นมือทั้งสองออกไปอย่างไม่รังเกียจและเริ่มคลำหาอย่างละเอียด
ติดตามต่อได้ที่ ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปเท่านั้น